สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูจิ๊บนะคะ วันนี้คุณครูจิ๊บมีเพลง ค่านิยมของไทยนะคะ มีอยู่ 12 ประการนะคะ เด็กๆ อยากทราบหรือยังคะว่า 12 ประการนั้นมีอะไรบ้าง เด็กๆ พร้อมที่จะฟังหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ
ค่านิยมหลักคนไทย 12 ประการ หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียน เพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรม ประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรม ศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัย กฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียง เลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็ง ทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไร ให้ส่วนรวม หนึ่งรักชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ สองซื่อสัตย์เสียสละ อดทนได้ สามกตัญญูพ่อแม่ สุดหัวใจ สี่มุ่งใฝ่เล่าเรียนเพียรวิชา ห้ารักษาวัฒนธรรมประจำชาติ หกไม่ขาดศีลธรรมศาสนา เจ็ดเรียนรู้อธิปไตยของประชา แปดรักษาวินัยกฎหมายไทย เก้าปฏิบัติตามพระราชดำรัส 10ไม่ขาดพอเพียงเลี้ยงชีพได้ 11ต้องเข้มแข็งทั้งกายใจ 12ใจคิดอะไรให้ส่วนรวม